คราวนี้ขอช็อตนั้นหน่อยฮะช็อตที่จะต้องเล่นบทร้องไห้
ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงผมรู้ป่ะคำพยานนี้โคตรเจ๋งอะโคตรเจ๋งอะ
ครับ
เจ๋งมากอะเล่าเล่าเล่าใหม่เลย
ครับได้ครับ คือตอนนั้นมันเป็น คือผมก็ถ่ายหนังมาเรื่อยๆ มันเป็นเอ่อวันสุดท้ายของการถ่ายเรื่องนี้แหละครับ แล้วมันเป็นฉากที่สำคัญที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นซีนที่ผมกังวลมาก เพราะว่าเราจะต้องร้องไห้ออกมาครับ
แบบฟูมไฟายอะ
แบบฟูมฟายเป็นการร้องไห้โดยที่ต้องออกมาจากธรรมชาติของของของตัวละครนั้นๆด้วยครับ ซึ่งซึ่งผมก็กังวลอยู่แล้วเพราะร้องไห้ปกติก็ยากแล้ว แล้วแล้วคราวนี้จะต้องร้องไห้ผ่านแบบการการที่มีกล้องตั้งเต็มไปหมดเลย
โอ้โหยากมาก
แบบเราก็แบบกังวลมีกล้องด้วยมีอะไรด้วยเราต้องร้องไห้ปกติเราร้องไห้เราก็แอบร้องในบ้านคนเดียวในห้องอะไรเงี้ยครับ
แล้วเขาไม่ใช่นักแสดงเขาไม่ได้เรียน acting มาไงแล้วไงต่อครับ
ครับผม คือตอนนั้นมันก็เลยกังวลครับ
อืม
แต่ด้วยความกังวลนั้นนะครับผมก็นั่งแบบถอนหายใจอยู่ก่อนที่จะถ่ายแล้วอีกไม่กี่วิอีกไม่กี่นาทีครับจะถ่ายแล้ว ผมได้ยินเสียงในหัวครับ บอกว่าอย่ากังวลเลย
ว้าว
เราอยู่กับท่านแล้ว
ว้าว
อย่ากลัว
ว้าว
แล้วผมก็เชื่อเสียงนั้นครับ เราไม่กลัวแล้วพอเขาบอกว่า action ปุ๊บน้ำตาผมก็ไหลออกมาครับ
ว้าว เห็นไหมว่าเขาได้ <laughs> คือคนที่แบบง่ายๆกับพระเจ้าอ่ะเขาสามารถได้ยินเสียงพระเจ้าได้ พระเจ้าสามารถอยู่กับเขาในกองถ่ายได้